สวัสดีครับ ทุกคนเคยเป็นหรือไม่ครับ เวลาเราไปนอนที่โรงแรมนะครับ แล้วกลับมานอนที่บ้านทำไมบรรยากาศห้องนอนเราถึงไม่เหมือนที่โรงแรมใช่ไหมฮะวันนี้ครับ SL Lighting Channel นะครับจะมีคำตอบมาให้ทุกท่านครับ การตกแต่งห้องนอนนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีของห้องนะฮะหรือว่าวอลเปเปอร์ พื้นนะครับ หรือว่าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ และที่สำคัญนะฮะ ก็คือโคมไฟและหลอดไฟที่เราเลือกใช้ครับ ซึ่งโคมไฟนะฮะที่ใช้ในห้องนอนส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นโคมซาลาเปานะฮะหรือโคม 32 วัตต์นะครับหรือบางบ้านนะฮะก็จะใช้เป็นโคมดาวไลท์ E27 ซึ่งใส่พวกหลอด LED bulb หรือหลอดตะเกียบนะครับนอกจากโคมไฟดังกล่าวนะครับ ห้องนอนเรานะครับยังสามารถนะครับใช้โคมไฟอื่น ๆ ในการตกแต่งห้องนอนได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟช่อนะครับหรือไฟห้อยนะครับหรือว่าจะเป็นโคมไฟหลืบนะครับ โคมไฟหัวเตียง โคมไฟติดผนัง หรือว่าโคมไฟตั้งพื้นนะครับซึ่งวันนี้ครับทาง SL Lighting Channel นะครับเราจะมานะครับแนะนำนะครับการเปลี่ยนโคมดาวไลท์ในห้องนอนนะครับให้บรรยากาศเหมือนในโรงแรมครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะแนะนำดาวไลท์นะครับที่ใช้ตกแต่งห้องนอนนะครับ ซึ่งจะเป็นดาวไลท์นะครับใช้กับหลอด MR16 ซึ่งหลอด MR16 นี่ครับเราสามารถนะครับใช้ได้ทั้งหลอดที่เป็นหลอดฮาโลเจน หรือหลอด LED นะครับที่เป็น MR16 ผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งครับ ซึ่งหลอดประเภทพวกนี้นะฮะเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ประเภทนะครับคือ 12 โวลต์ซึ่ง 12 โวลต์นะครับจะต้องใช้ตัวหม้อแปลงนะครับในการต่อไฟนะครับ อีกแบบนะครับจะเป็น 220 โวลต์อันนี้สามารถต่อตรงได้เลยฮะโดยไม่ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ มาดูกันที่ดาวไลท์ตัวแรกนะฮะตัวนี้จะเป็นดาวไลท์ MR16 ซึ่งไม่สามารถปรับมุมได้นะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการให้แสงนะครับ ลงมาอยู่ที่พื้นอย่างเดียวตามจุดที่คุณต้องการนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหลอด LED MR16 นะฮะเรายังสามารถเลือกมุมนะครับสำหรับหลอดได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการให้แสงออกมาแคบนะฮะก็เลือกมุมแคบ ถ้าท่านใดนะฮะต้องการให้แสงออกมากว้างนะฮะก็สามารถเลือกหลอดมุมกว้างได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวดาวไลท์เหมือนกันนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้คือใช้ MR16 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะต่างจากตัวแรกก็คือนะครับ สามารถปรับมุมได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะพิเศษกว่าตัวแรกก็คือเราสามารถนะครับปรับ นะครับทิศทางของโคมนะฮะเพื่อให้แสงนะครับไปอยู่ในมุมนะครับหรือจุดที่เราต้องการได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับมุมได้นะครับแต่จะต่างจากตัวที่ 2 ก็คือเห็นไหมฮะ มุมหรือองศาของเขาเนี่ยครับจะปรับได้เยอะกว่านะครับ อันนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ให้แสงเนี่ยฮะ กระทบกับผนังมากกว่าพื้นนะครับ อย่างเช่น ห้องนอนเรามีภาพนะฮะต้องการให้โชว์นะฮะเราก็สามารถจะนะครับเลือกมุมหรือปรับมุมให้แสงนะครับ ตกกระทบที่ผนังได้มากกว่าพื้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนะครับสำหรับดาวไลท์ทั้ง 3 แบบนะครับที่ผมแนะนำวันนี้ผมเชื่อว่านะฮะหลาย ๆ ท่านนะฮะน่าจะได้ไอเดียนะครับในการเลือกดาวไลท์ MR16 ไปตกแต่งห้องนอนของแต่ละท่านนะครับ นอกจากโคมไฟแล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะฮะคำนึงถึงเรื่องของสีของแสงของหลอดไฟที่เลือกใช้นะครับ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือเรานั่งทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยทำไมเขาถึงใช้สีขาว เพราะแสงสีขาวนะฮะจะทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นครับ แต่เวลาเราไปพักที่โรงแรมนะฮะส่วนใหญ่นะฮะก็จะใช้เป็นแสงสี warm นะครับแสงสี warm นะฮะจะมีผลกับเราก็คือต้องการให้เราผ่อนคลายนะครับเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะครับผมว่าวันนี้นะครับถ้าทุกท่านได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับก็จะสามารถเลือกโคม หรือว่าสีของแสงของหลอดไฟนะครับให้เหมาะกับห้องนอนของคุณได้ ซึ่งทาง SL Lighting นะฮะมีดาวไลท์นะครับหลากหลายรูปแบบนะครับให้สามารถเลือกได้นะครับ ทุกท่านนะครับสามารถนะครับเลือกสินค้าได้จากร้านไฟฟ้าชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือว่าสามารถสั่งสินค้าได้ทางออนไลน์ หรือว่าท่านใดนะฮะสะดวกนะฮะก็สามารถเดินทางมาชม โคมไฟต่างๆนะครับ ได้ที่โชว์รูมของเราได้ฮะจะได้มาหยิบมาจับมาต้องได้มาลองของจริงกันครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะได้ไอเดียนะครับในการจะไปตกแต่งห้องนอนตัวเองนะครับ ให้บรรยากาศเหมือนโรงแรมนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ หลับฝันดีครับ สวัสดีครับ พูดถุง พูดถุง